เต้
เหี่ยวง่ายด้วยล่ะ
เต้น้องเบิ่งแม่เพ่งมาเก็บบักเขียครับเก็บทีละหน่อยๆเนี่ย
เก็บ
เก็บแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งนำกินแล้วเบิดดอก
บ่แบ่งให้ไปเบิดนี่ละ
แบ่งกันคนละครึ่ง
แบ่งหยังผักขาเบาติ
<laughs> เก็บมาให้มันได้คลิปหนึ่งซะนี่เด็ดไปยอดนี่เอา
หืม
เด็ดผักขาน้ำซะนี่ ครับเด็ดผักขาอุ้ย
มึงมึงมีมีดเสียที่มา
มีอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้
เอามาเอามาหนีบเอามา
เดี๋ยวมีเสียกัน
หนีบ กิน
ใส่มีดเสีย
มีใบบางๆที่ใส่นี่เด้ อ่ามีดให้แม่เพ่งกันครับ
เผาเนี่ยนะ
เอาถ้าเอาผัก
มีพาฟื้น
เอาผักขาสิเนาะ แม่นรถไหมเอาเอาไหมเอา
เผาเลยจู
อืมขอบคุณ
เขา อืม สานั่นได้ซื้อ สาเฮา ตัดมันน่ะซื้อแม่นแม่นบ่บ่แต่เป็น
แกงไปแกงแต่ว่าบ้านเขานี่มักแกงใส่ผักขาเสียแซ่บด้วยนะโจื
บ่ อืม เจ้ อ ม
เนาะนี้เนาะ
ครับอืม
มักเจียแกงใส่ผักขาเสียเนาะนี้เนาะ
แม่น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  ดีแท้ว่ะ
บ้าน นอกเขาจังเสีย
อืม ครับ บ่กลับไปนี่โลดอืมนี่ครับแม่เราก็ปลูกหมากทุเรียนพี่น้อง
มักทุเรียนก็จะดีนะยังว่าโจ
อืม จังว่า
เห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยวสิไปซื้อมาปลูกอยู่
เบิ่งด้วยน่ะเนี่ยเนี่ยพ่อเบิ่งยอดมันน่ะ
อืม ดีอยู่ เบิ่งก่อนมันจักปีก่อนผมสิเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่มาปีใหม่นี่
ต้นละห้าสิบบาทนั่นน่ะ
อืม พุ่นทางผักคาครับ
เนี่ย เนี่ยเบิ่งยอดมันแตกยอดเนี่ย
แม่เราเก็บผักคาให้พี่ครับเราก็ปลูกทุเรียนเราอ่างทุเรียนของเรา บักหลายต้นแล้วครับเราปลูกที่ทีครับ
ปลูกที่ที่ไว้ถั่วพี่อันบ่เกิดเด้
ที่ อืม ต้นละห้าสิบบาทเรามาปลูกไว้เป็นแถวเลยครับเป็นยาวฮอดพุ่นล่ะพี่น้องพุ่น
สองฟังเลยล่ะ
อืมสองฝั่งเลยครับ ทุเรียนครับ มาปลูกพืชผักสวนครัวเทิงคู่สาครับ เทิงคู่สามีหลายหม่องพุ่นเทิงคู่สานี่มีของแม่เพ่งครับเราปลูกพืชผักสวนครัวเทิงคู่สา ของแม่เพ่ง เทิงคู่สา งามๆพี่น้องครับ เพิ่นเราก็ เด็ด ตัดยอดนั่นผักขาไปแกงใส่มะเขือว่าซั่นเบิ่งผมสิแกงสู่ให้พี่น้องเบิ่งครับว่าแกงผักขาใส่มะเขือ สิแซ่บบ่
แซ่บอยู่เนาะ
อืมแกงผักขาใส่มะเขือว่าซั่น
ใส่ปลาร้า
อืม
ใส่หมักพริกหยวกใส่พริกโดดลูกโดดใส่ไปพร้อมซั่นเด้อ
มาเก็บฝาก เอาไปกินน้ำครับพี่น้องครับอืม
มีลูกโดดอ่ะพริกอ่ะ
ว้าวอืม ครับทางหลังก็เป็นเฮียนผมแหละพี่น้องทางหลัง
นี่หมักแข้งหมักเขียใส่กันให้แซ่บเด้อ
เป็นเฮียนผมอืม อืมถ้ามาเก็บผักคา ทุ่งทางพี่ก็จะเป็นทุ่งนาครับ เพิ่นรื้อละมั้งรื้อคอกงัวคอกหมูละมั้ง รื้อคอกหมูแล้ว เพิ่นบ่เพิ่นเลี้ยงปีเดียวแต่เพิ่นเว้าว่าซั่นนะปีสองปีว่าซั่น บรรยากาศทุ่งนาทุ่งนาทางพุ่นครับ ทางพุ่นครับเบิ่ง งามๆพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศครับโอ้ย ยังนี่ดอกอันยังนี่
แก้วมังกร
แก้วมังกรบ่ป้าโถดอกมันครับพี่น้องครับ สิเป็นหน่วยอะไรพี่น้อง
แก้วมังกรปลูกไว้
อืมแก้วมังกรครับเพิ่นต้นนี้เป็นหน่วยอะไรพี่น้อง
ต้นต้นดกๆนั่นเพิ่นเอาถิ่มแล้วเพิ่น
อืม เป็น น้ำต้นม่วงเลยพี่น้องแก้วมังกร เป็นมังกรนี่แหละมันยาวเขตเลียดอยู่พี่น้อง
พันม่วงแล้วน่ะ
พันม่วงบ่
เนี่ย
พันหายากบ่ม่วงนี่
ข้างในมันน่ะเป็นสีม่วงแล้วไง
ครับอืมเป็นสีม่วงว่าสันพันสีม่วงนะครับหน่วยมัน ย่ำสิกินกินยากเนาะมันนี่เนาะมันอยู่ไกลเนาะต้องต้อยเอาเนาะ มันจะตกน้ำหรือตกคู่สา ครับแก้วมังกร
ก็ไม่ได้หลายว่าโจ
อืมเอาซะมันละแม่ ที่จริงว่าอยากเอาวันแต่พุ่นละอืม
มันเหม็นเจ้ะ
อืมบ่มันบ่เหม็น มันจังใดบ่มันย่านกินบ่ทัน อืม ครับหน่อไม้สูงยาวชีเลยครับมันสูงใส่ฝนครับ
เนี่ยโจ
หน่อไม้
ปลูกปลูกอันใส่กับต้นกล้วย
เจ้
ทุเรียนเนี่ย
อิหยัง มา
ปลูกแอบ
มากันทุเรียนนะ
อาศัยให้มันอาศัยต้นกล้วยเดี๋ยวอีกต้นนึงอ่ะ
ครับอืม
มันสดชื่นดีนะล่ะเบิ่งยอดมันดูว่า
มาปลูก เจ้ โอ้ให้ต้นกล้วยเป็นเป็นเงาเป็นบางให้มันมันเถอะ
แมน
โอ้ปลูกทุเรียนใส่เงาต้นกล้วยพี่พี่น้องครับบางว่าให้ต้นกล้วยมัน บังแดดบังหยังให้มันครับ
ชื่นดีตัวให้มันเย็นกับต้นกล้วยอ่ะ
อืมเบิ่งครับว่ามันจะได้ผลบ่ครับมาปลูกหลายๆวิธีทางครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ พี่น้องมีไอเดียการปลูกทุเรียนให้มันบ่ตายนะพี่น้องเนาะทางบ้านเฮาพี่น้องก็คอมเมนต์มาหาบางท่อนเด้อครับเด้อพี่น้องครับ นี่แม่เราปลูกตั้งห้าหกสิบต้นแล้วพี่น้องปลูกที่ที่ใจบัดนี้ อ้อมสาเบิดเลยพี่น้องครับเบิ่งว่ามันสิเกิดสิย่างจากต้นครับในระยะห้าสิบต้นครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวท่อนก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการลงคลิปให้บ่าวกำธรในครั้งต่อไปเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดถูกใจคอมเมนต์มาหาบ่าวกำธรด้วยครับเด้อพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวกำธรก็สิ ฝากให้พี่น้องทุกคนมีความสุขด้วยครับเด้อพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาคลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ